โอ้ยเมื่อวานนี้เต็มเครื่องเต็มคำมาครบทุกตัวครับ ทักทายสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับในหน้าช่องมาเจอเจอกับเบนซ์เทพบอลเป็นประจำทุกๆวันแบบนี้ มีข้อมูลฟุตบอลดีๆ ทัศนฟุตบอลดีๆ มาฝากพี่ๆ เอฟ ซี เป็นประจำทุกๆวันอยู่แล้ว มาสรุปผลงานเมื่อวานกันหน่อยครับ ไม่ว่าจะเป็นผลงานในหน้าช่อง และไม่ว่าจะเป็นผลงานในครอบครัวของเบนซ์เทพบอลเมื่อวานนี้เป็นอีกหนึ่งวัน เป็นอีกหนึ่งค่ำคืนที่ใช้คำว่าสุดจัดประหลัดบอกจริงๆครับ ไม่ว่าจะในหน้าช่องบอลฟุตบอลลาลิก้าสเปนให้ไปสามมาครบทั้งสามเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นจิโรนาเซลตาบีโกเซบียามาครบเต็มคำเต็มเครื่องครับเมื่อวานนี้ ดีอกดีใจกับ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับที่ตามกันไปด้วย และในหน้าช่องยังแตกยังฟินยังจุกขนาดนี้ในบ้านครอบครัวเบนเทบอลจะไปเหลืออะไรครับเมื่อวานนี้ โอ้โห ซุปเปอร์ วี ไอ พี ซุปเปอร์ วี วี ไอ พี ตัวขนมหวานทานง่าย บวกกับชุดคอลเลกชันสามอีกสองชุด แม่งเยี่ยมยอดยอดเยี่ยมมากครับ ดีใจกับพี่ๆทุกท่านที่ตามกันไปและยินดี แสดงความยินดีครับ แตกเต็มตีนเตี่ยกันมากๆครับ เดี๋ยวขึ้นผลงานและบรรยากาศในบ้านให้ดูครับ เนี่ยโอ้โห หวานฉ่ำๆหวานจุกๆกันซะเหลือเกินครับ วันนี้นะครับใครไม่อยากพลาดแนวทางดีๆแบบนี้ใครอยากได้แนวทางที่มันมากกว่าในหน้าช่องแบบนี้ ด้วยโปรแกรมฟุตบอลวันพุธที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับไล่เรียงมาแล้วค่อนข้างที่จะน่าสนใจมาก ห้ามพลาดนะครับ ใครอยากเข้ามาเอาแนวทางฟุตบอลที่มากกว่าในหน้าช่องปัดขวาไปได้เลยใต้รูปโปรไฟล์นะครับเบนซ์เขียนไว้ให้แบบชัดเจนแล้วนะครับ อ่านสักนิดและคลิกเข้ามาเป็นเพื่อนกันอ่าเสียเวลานิดนึงอ่านคำบรรยายอ่านคำอธิบายใต้รูปโปรไฟล์และพี่ๆ เอฟ ซี สมาชิกทุกท่านครับจะเจอประตูสู่ความสำเร็จอ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปมากกว่านี้ เราไปลุยกันเลยดีกว่ากับสามทีมเน้นจัดหนักเทหน้าตักในหน้าช่องครับ คู่แรกเบนขอไปโฟกัสฮอลแลนด์พรีเมียร์ครับ วันนี้แข่งขันกันเกือบทุกคู่เลยนะครับ เพราะว่าเป็นนัดรองสุดท้ายแต่เบนจะขอไปโฟกัสคู่ที่น่าสนใจก่อน คิกออฟเวลาตีหนึ่งตรงครับ จะเป็นเจ้าบ้านอย่างโกนิงเก้น เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจ่าฝูงตอนนี้อย่างอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมครับ อาแจ็กวันนี้ ด้วยแนวตั้งที่เปิดมานะครับก่อนเกมเขายกให้อาแจกวันนี้เหนือกว่าชัดเจน คือต้องบังคับชนะสถานเดียวคว้าใจจีวันหวานและเหตุเต็มๆสำหรับทัศนฟุตบอลคู่นี้ เท่าที่เบนดูกระแสดูโจทย์ที่เปิดมาเบนแนะนำเชียร์ที่อาแจกได้เลยครับ น้อยๆ เชื่อว่าวันนี้อาแจกจะบุกไปเบียดชนะและเก็บสามแต้มได้อย่างแน่นอนครับ เราบอกว่าด้วยผลงานและฟอร์มการเล่นของโกนิงเก้น มาเจอเจอกับอาแจกครับ head to head ที่เจอเจอกันเป็นทางอาแจกที่ดูดีกว่าฤดูกาลนี้เจอกันหนึ่งครั้งในบ้านอาแจกอัมสเตอร์ดัมอาแจกอัมสเตอร์ดัมบีอาชนะมาได้สามประตูต่อหนึ่งโดยภาพรวม สี่ถึงห้า ฤดูกาลที่ผ่านมาเป็นทางอาแจกที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกว่าเพราะโกนิงเก้นไม่เคยชนะอาแจกเลยใน สี่ห้า ฤดูกาลที่ผ่านมาหนำซ้ำผลงานของโกนิงเก้นนะครับห้าเกมหลังสุดรวมทุกรายการเป็นการชนะสองและก็แพ้ไปถึงสามเกมเกมในบ้านสองเกมล่าสุดเก็บมาได้หกแต้มอาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างปะปนกันไปส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างอาจักอัมสเตอร์ดัมครับผลงานสามเกมใน ลีกไม่ดีเท่าไหร่ครับเพราะว่าเป็นการ แพ้สองและเสมอหนึ่งเกมนัดล่าสุดครับเปิดบ้านไพ่กับไนเมเกนมาศูนย์ประตูต่อสามแต่ถ้ามาวัดถึงแรงจูงใจนะครับตอนนี้ตารางคะแนนค่อนข้างที่จะคู่ขี้สูสีกับ พี เอส วี เอามากๆวันนี้อาจักต้องบังคับชนะเพื่อจะเก็บสามแต้มและหนีห่าง พี เอส วี ให้ได้คุณภาพทีมคุณภาพนักเตะแรงจูงใจภาพรวมและโมเมนตัมต่างๆเบนซ์มองว่าอาจักวันนี้ดีกว่าเจ้าบ้านอย่างโกนิงเก้นมากเชียร์อาจักไปนะครับน้อยๆวันนี้อาจักจะบุกมาเบียดชนะสวยจะจัดและสวยมากๆครับมองและลุยกันต่อคู่ที่สองครับเบนขอไปโฟกัสที่ลาลิก้าสเปนคู่ที่น่าสนใจครับคิกออฟเวลาเที่ยงคืนตรงจะเป็นเจ้าบ้านอย่างบียาเรอัลทีมลำดับที่ห้าจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลกาเนสทีมลำดับที่สิบแปดครับ ด้วยแนวต้านและโจทย์ที่เปิดมาก่อนเกมเขายกให้เจ้าบ้านอย่างเบียเรอัลครับวันนี้เปิดโจทย์มาคือต้องบังคับชนะด้วยสกอร์ห่างถึงสองประตูค่อยจะยิ้มหวานและเฮเต็มๆสำหรับทัศนฟุตบอลคู่นี้เบนแนะนำให้เชียร์ที่เบียเรอัลได้เลยครับวันนี้เชื่อว่าเบียเรอัลเล่นต่อหน้าแฟนบอลตัวเองกับโจทย์ที่เปิดมาจะชนะเลกาเนสด้วยสกอร์ห่างถึงสองประตูด้วยผลงานและฟอร์มการเล่นณฤดูกาลนี้เบียเรอัลดีกว่าทุกอย่างหนำซ้ำในการที่เบียเรอัลเล่นในบ้านตัวเองเพราะห้าเกมหลังสุดในบ้านตัวเองสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยเป็นการชนะสองเป็นการชนะสามและเสมอไปสองเกมส่วนทางเลกาเนสครับเลกาเนสคือผลงานย่ำแย่มากช่วงนี้กำลังหนีตายอยู่เหมือนกันเพราะตอนนี้อยู่ลำดับที่สิบแปดหนำซ้ำในการที่เลกาเนสออกไปเป็นเกมเยือนแปดเกมหลังสุดรวมทุกรายการที่เลกาเนสออกไปเป็นเกมเยือนสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยผลงานค่อนข้างที่จะย่ำแม่ย่ำแย่มากและก็ head to head ที่เจอเจอกันช่วงหลังๆเจอเจอกันมานะครับเลกาเนสแพ้เบียร์เลเอาตลอดแพ้ทางตลอดฤดูกาลนี้ในบ้านเลกาเนสเบียร์เลเอาก็บุกไปตบถึงถิ่นห้าประตูต่อสองภาพรวมแล้วไม่ว่าจะเป็นขุมกำลังในเชิงลึกศักยภาพทีมศักยภาพนักเตะบวกกับแรงจูงใจขวัญกำลังใจเชื่อว่าวันนี้เบียร์เลเอาดูดีกว่าเชียร์เบียร์เลเอาไปเถอะครับวันนี้ในบ้านสวยจะจัดและสวยมากๆครับ ปิดท้ายสวยๆ คู่ที่ สาม ครับเบนขอไปโฟกัสที่โคปาอิตาเลียนครับรอบชิงชนะเลิศครับจะเป็นโบโลญญาเจอเจอกับเอซีมิลานครับแนวต้านและตลาดหลักทรัพย์คู่นี้ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับสำหรับทัศนฟุตบอลที่น่าเชียร์เท่าที่เบนเจาะลึกลงไปบวกกระแสต่างประเทศที่เปิดมาเบนแนะนำเชียร์ที่เอซีมิลานครับเชื่อว่าเอซีมิลานขุมกำลังดีกว่าบวกกับช่วงหลังๆผลงานค่อนข้างจะดีกว่าเพราะถ้าวัดกันจริงๆเอซีมิลานรอบที่ผ่านมาลองชนะเลิศผ่านอินเตอร์มิลานมาได้ส่วนทางโบโลญญาผ่านเอมโปลีมาได้และหนำซ้ำผลงานและฟอร์มการเล่นทั้งสองทีมณช่วงเวลาที่ผ่านมาแตกต่างกันมากเพราะผลงานเอซีมิลานดีมากๆครับสี่เกมหลังสุดรวมทุกรายการชนะรวดทั้งสี่เกมเลยผลงานสม่ำเสมอขุมกำลังในเชิงลึกดีบวกกับอะไรสำรองค่อนข้างที่จะโดดเด่นกว่าภาพรวมแล้วเป็นบอลที่คู่ขี้สูสีเพราะตารางคะแนนในลีกก็ไล่เรียงกันโบโลญญาอยู่ลำดับที่เจ็ดส่วนทางเอซีมิลานอยู่ลำดับที่แปดวันนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศด้วยครับวัดกันปอนต่อปอนคุณภาพทีเด็ดที่ขาดในหน้าปากประตูหรือคุณภาพเกมรับแล้วเบนมองว่าเป็นทางเอซีมิลานที่มีภาษีที่ดีกว่าภาพรวมโมเมนตัมดีกว่าเชียร์เอซีมิลานเชื่อว่าเอซีมิลานจะคว้าแชมป์โคปาอิตาเลียนครับณฤดูกาลนี้ได้นี่คือสามทีมเน้นจัดหนักเทหน้าตักในหน้าช่องครับสามทีมเน้นนี้แยกเน้นทุกตัวไม่ต้องรอการันตีกำไรครับประกอบไปด้วยอาจักอัสดัมบีอาร์เอล เอซีมิลานครับตัวอื่นเพิ่มเติมมากกว่านี้อยากได้มากกว่านี้เปิดใจแล้วตามเข้ามาอยู่ในบ้านเดียวกันกับเบนเทบอลเปิดใจแล้วเข้ามาอยู่ในบ้านกับเบนเทบอลง่ายนิดเดียวปัดขวาไปได้เลยใต้รูปโปรไฟล์เขียนไปให้แบบชัดเจนแล้วเสียเวลาเสียสละนิดนึงครับอ่านคำบรรยายอ่านคำอธิบายใต้รูปโปรไฟล์และพี่ๆ เอฟ ซี สมาชิกทุกท่านจะเจอประตูสู่ความสำเร็จเข้าครอบครัวฟรีเข้าบ้านฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นขอพี่ เอฟ ซี ทุกท่านครับดูบอลให้มีความสุขดูบอลให้สนุกแล้วไว้กลับมาเจอเจอกับเบนซ์เทพบอลใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ